รวมหวยเด็ดเลขปริศนาธรรม พระดังขายดี เลขเกจิ พุ่มพวงแรง หวยคนดัง รวมหวยเด็ดนักเสี่ยงโชคแห่ซื้อเลขปริศนาธรรม พระดังคดีน้องชมพู่เกลี้ยงแผง เผยเลขเกจิพุ่มพวงก็มาแรง ด้านเจ้าพ่อมนต์สิทธิ์ให้อีกเน้นๆ ชีวิตพลิกอีกแล้ววันหวยออก ลุ้นเป็นเศรษฐีวันนี้ ต้องมีคนรวยเปลี่ยนชีวิต นักเสี่ยงโชคหวังถูกหวยรวยวันที่ 16 มิถุนายน วันออกสลากกินแบ่งรัฐบาล ต่างลุ้นหาเลขเด็ดหวยดังโลกโซเชียล แผงหวยกันอย่างคึกคัก โดยวันนี้ทางทีมงานได้รวบรวมเลขเด็ดหวยดังดังนี้ เลขคดีดังน้องชมพู่แห่ซื้อเลขปริศนาธรรม หลังจากที่หลวงปู่เดือนชัยได้เขียนเลขปริศนาธรรมไว้บนไมค์ของสำนักข่าวชื่อดัง เป็นเลข 280 ทำเอาเลข 208 รวมทั้งเลขทะเบียนรถหลวงพ่อ 1516 นอกจากนี้ยังมีเลขหลังตลับพระอีกด้วย ขายเกลี้ยงหมดทั้งจังหวัดแล้ว เลขดังเมืองเชียงใหม่ มีทั้งเลขมงคล เลขพุ่มพวง เลขคดีน้องชมพู่ เลขการมรณภาพของพระสงฆ์ระดับเกจิหลายรูป ล้วนขายดี ซึ่งได้แก่หมายเลข 08028 ส่วนเจ้าแม่คำนวณหวยต่อยอดเลขเด็ดจากทั่วสารทิศ และคำนวณหวยจากดวงดาวภาคเหนือ ให้เลข 2 ตัว ประกอบด้วยหมายเลข 35 31 51 71 57 91 37 39 53 79 59 18 และ 81 ส่วนเลข 3 ตัวประกอบด้วยหมายเลข 458 713 597 513 931 573 791 519 935 251 253 257 และ 259 เลขคนดังงวดนี้เจ้าพ่อมนต์สิทธิ์คำสร้อยลูกทุ่งชื่อดัง ได้โพสต์ภาพโชว์สลากกินแบ่งรัฐบาลเต็มไม้เต็มมือ ทั้งชุดเล็กๆ ถึงชุดใหญ่ 5 ใบ 10 ใบ และ 15 ใบ 90 ล้านบาท พร้อมระบุว่างวดนี้ผมชอบ 093 ลอตเตอรี่ในมือผม ท่านชอบเลขไหนก็ไปหาซื้อได้ ด้านจ๊ะอาสยามได้เดินทางไปไหว้พุ่มพวงดวงจันทร์ และได้โพสต์ภาพอินสตาแกรมส่วนตัว ก่อนมีผู้เข้าไปสอบถามว่างวดนี้ได้เลขอะไร โดยสาวจ๊ะตอบกลับมาว่าเลข 28 นอกจากนี้ยังมีเลขเด็ดจากต้นตะเคียนเจ้าแม่สายเงินที่จังหวัดอ่างทอง ซึ่งประชาชนเดินทางไปส่องขันน้ำมนต์ที่ตั้งอยู่ภายในวัดใหม่โคกมรุม ตำบลม่วงเตี้ย อำเภอวิเศษชัยชาญ อีกทั้งยังเกิดเหตุการณ์เข้าสิงร่างชายหนุ่ม ก่อนจะเขียนตัวเลข 316 และ 643 ลงบนกระดาษให้ชาวบ้านดูจนกลายเป็นที่ฮือฮาอย่างมากขณะที่ศาลตาจันดีและยายศรีซึ่งกลายเป็นสถานที่อีกแห่งหนึ่งที่ชาวสุโขทัยเดินทางไปขอโชคลาภหลังให้โชคถูกหวยกัน4งวดติดสำหรับเลขเด็ดจากน้ำตาเทียนภายในอ่างน้ำมนต์ที่ชาวบ้านมองเห็นคือหมายเลข 41279 ส่วนที่วัดทรงเสวยตำบลหนองน้อยอำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาทยังมีผู้คนเดินทางไปขอเลขเด็ดและนำสิ่งของไปถวายให้ไอ้ส้มฉุนเด็กวัดที่จมน้ำเสียชีวิตเมื่อหลายสิบปีก่อนซึ่งที่ผ่านมามีชาวบ้านที่ถูกหวย10งวดติดๆกันมาแล้วและในงวดนี้คอหวยก็ได้กระซิบต่อๆกันมาว่าได้เลขตรงกัน2ชุดคือ57และ61และเลขหางประทัดคือหมายเลข869และ81สำหรับเลขเด็ดอ่างน้ำมนต์ที่ศาลาบุญช่วยหน้าพ่อปู่ฤาษีพรหมเมธปรากฏหมายเลข 023479 ซึ่งเลขดังกล่าวเกิดจากอาจารย์ฤาษีเนรธาตุพุทธคุณได้ทำพิธีจรดตัวเลขที่เรียกว่าเลขโสรสรตะเป็นพิธีกรรมโบราณนอกจากนี้ยังมีเลขเด็ดที่ศาลเจ้าย่าทิพย์สบายเงินสบายทองภายในวัดสามสวนจังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่งร่างทรงได้ทำพิธีพร้อมจุดเทียนน้ำมนต์จากนั้นทำการร่ายรำด้วยท่วงท่าที่อ่อนช้อยใช้เวลาประมาณ15นาทีชาวบ้านที่มาร่วมพิธีต่างพากันเข้าไปส่องดูหยดเทียนน้ำมนต์ที่อยู่ภายในโอ่งน้ำมนต์พร้อมกับตีเป็นตัวเลขต่างๆตามที่ตาเห็นซึ่งเป็นเลข4ตัวคือหมายเลข1548 อย่างไรก็ตามโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะรักทุกคนค่ะ